อรุณสวัสดิ์ครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่ที่
แหลมแม่พิมพ์
แหลมแม่พิมพ์จังหวัดระยองครับท่านผู้ชมวันนี้คือ ช่วงเช้าวันที่ 11 พฤษภาคม 2568 ครับท่านผู้ชมครับ <coughs> นี่ครับท่านผู้ชมตอนนี้เรากำลังเดิน ออกจากบังกะโล ครับท่านผู้ชมเมื่อคืนพักที่ บังกะโลหลังนี้ครับท่านผู้ชมครับ หลังนี้ครับอันนี้คือด้านหลังบังกะโล บรรยากาศเงียบครับ ด้านหลังบังกะโล เมื่อคืนพักตรงนี้ เช้ามาก็ เดินออกมา แหลมแม่พิมพ์ครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม ตื่นเช้ามาก็มีคน มาเล่นน้ำท่านผู้ชมครับโอ้โหไม่หนาวกันเรื่องไงเนี่ย นู่นท่านผู้ชมก็มีคนเล่นน้ำ นะครับ ผู้ชมมีคนเล่นน้ำโน่นไกลครับผู้ชม มีคนเล่นน้ำ ในช่วง6 โมงนิดๆครับท่านผู้ชมครับ เล่นน้ำ ตอนนี้ก็มีคนมาตั้งกล้อง มาถ่ายรูปกันครับ นี่แหละครับท่านผู้ชม แหลมแม่พิมพ์ จังหวัดระยอง อำเภอแกลงครับท่านผู้ชมครับอำเภอแกลง นี่ครับ นี่คือบังกะโล บังกะโลที่ ผู้ประกอบการ ให้คนเช่าครับท่านผู้ชมครับ ก็มีลูกค้าเยอะครับท่านผู้ชม เดินกันต่อไปครับท่านผู้ชมครับไปเรื่อยๆครับ ฟังเสียงคลื่นจากทะเล
โอ้ลงไปลึกเลย
ยามเช้า
กระดึบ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 
อ๋อนี่วันนี้มันเหมือนจะน้ำมันจะลง น้ำลดครับท่านผู้ชม มีคนมาเที่ยว มีคนมาค้างคืนเยอะพอสมควรนะท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวครับท่านผู้ชม
ยูทูบเบอร์ก็มี
เดี๋ยวลงไปครับท่านผู้ชมเรามา ชายหาดครับท่านผู้ชมครับมันก็เมื่อคืนมัน
ฮะ บุฟเฟ่ไม่มี
ท่องเที่ยวท่านผู้ชมครับ
ว้าย พอแล้ว <laughs> มันมีง่ามขาแม่หรอกเนี่ย
ยังไง
ยูทูบเบอร์ก็มี ยูทูบเบอร์ก็มี
ลงเล่นน้ำไหม
เห็นไหม
นี่ครับยามเช้านี่พักนี่ทาง พระอาทิตย์ขึ้นอยู่ด้านนี้ครับท่านผู้ชม
ห้องพักก็ธรรมดาธรรมดา เห็นไหม เห็นแล้วมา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 แล้วเอ้ย
โอ้ดูคลื่นทะเลฮะทะเลที่
นี่ไง เห็นไหม
ลึกทะเลไม่เคยหลับท่านผู้ชม
ตรงโน้นมีโรงแรม
ครับท่านผู้ชมสุดลูกหูลูกตาท่านผู้ชมครับ ฮะ ว่าไงว่าไงลูก ว่าไงลูก
จะ วันนี้มีตรวจสนธยา
ฮะ เพิ่งตื่นแล้วลูก
เราจะไปทำงานละ
เอาเหรอ
บ๊ายบายลูกยัง
bye bye ลูก bye bye มีอะไรลูก
ไม่ลงไปตรวจโอเค
ทำไงทำไมลูกทำไม เพิ่งตื่นเหรอ ฮะ ใครเยอะไหม
เขาจะไปตรวจสนธยาอยู่วันนี้เขาจะไปตรวจ
ฮะ
ข้างนอก
เอาละ
ตรวจตอนเช้า
เอาละอยู่เวรเหรอลูก
โอเค
ละ
โอเค บ๊ายบาย
โชคเอลูกโชคเอ
อ่ะให้ดูที
พ่อเที่ยวเผื่อแล้วพ่อเที่ยวเผื่อแล้ว
ให้ดูที
ครับ ที่ลูกสาวเขา วิดีโอคอลมาท่านผู้ชมครับ อยากมาเที่ยวด้วย ตอนนี้เรากำลังเดิน ตามหาพระอาทิตย์ครับท่านผู้ชม
ดูดิ
โอ้ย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  เดินตามหาพระอาทิตย์
เท้าเปียก รูอะไร
นะครับท่านผู้ชม ชิมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมเที่ยว ทะเลครับ
อืม
โอ้
สวยอ่ะ อันนั้น เกาะอะไรอ่ะ นู่น
ดูเกาะเยอะแล้วท่านผู้ชมข้างหน้ามีเกาะ
นะ หนึ่งสองสาม สี่
นี่เกาะเยอะแยะแล้วท่านผู้ชม
อันนี้ที่มาหรือเปล่าที่มาของพระอภัยมณีอยู่เกาะหรือเปล่า
<laughs> นี่เลยข้างหน้าก็เป็นเกาะนี่ท่านผู้ชมครับ เกาะแก่งเยอะแยะท่านผู้ชม นี่ก็เกาะ หลายเกาะ
สวยอ่ะ
โอเคครับตอนนี้เดินตามชายหาดครับท่านผู้ชม ดูสิ ยังไม่
เล่นน้ำแต่เช้าเลย
นักท่องเที่ยวท่านผู้ชม เดินตามหาตะวัน นี่ครับหอพัก ริมหาดเยอะๆท่านผู้ชม
อืม
หอพัก
สวยนะ
หอพักริมหาด สวย เดินตามทะเล เดินตามชายหาด
อืม ใช่เกาะหัวสิงไหม ที่เราไปตอนนู้นใช่ไหม
ไหน
นู่น ลูกหัวสิงยื่นมา
เกาะอะไร เคยไปมาแล้วเหรอ
เคยที่ไปอ่าวเจ้าหลาวมันใช่ตรงนี้ไหมอ่ะ
เจ้าหลาวอ่ะ
ใช่ไหมที่เราไปตอนนั้นมีเซตหนึ่งอ่ะเป็นอย่างนั้นอ่ะ
อ๋อ
เป็นลูกหัวสิง
เคยมาใช่ใช่เคย
เคยมาครั้งหนึ่ง
มาหลายปีละ
แต่จำไม่ได้ว่าใช่หรือเปล่าตรงนู้น
แต่ก็คือสะอาดครับท่านผู้ชมครับหาดนี่ก็ค่อนข้างสะอาด
เงียบ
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 ถ้ามีเวลา ก็มาค้างคืนไม่แพงนะครับท่านผู้ชม
เชิญ เมื่อคืนน่ะค่าห้องพักแค่1,800
1,800ท่านผู้ชม ไม่แพง
1,800
จะมีหลายราคาเลทเนี่ยประมาณเลทพอพักได้ 1,800 2,000 3,000ก็มีแล้วแต่แพ็กเกจ ผู้ชม
อ๋อ เดี๋ยว เสียงคลื่น
ท่านผู้ชม
อะไรเนี่ย โอ้
อะไร
เป็นกองกองเลย
อะไร
เนี่ย
หอยป่ะหอยหรือปู
ไม่รู้อ่ะ มันเป็นกองกองเลย
นี่เป็นอันนี้เป็นน่าจะเป็นหอยหรือปูขุดไม่รู้ท่านผู้ชมครับ
นี่ อยู่ข้างใต้ใช่ไหม
<laughs> ได้
นี่เลยนี่
เอาไหมลองขุดดูไหม
นี่
ท่านผู้ชม
สักหน่อยอะ สักหน่อยไหม
หอยหรือปู มาดูหน่อยไหมอ่ะ ขุดดู
นี่คือตัวอะไรเนี่ย
ปูหรือเปล่านะ
ไม่มี
ไม่เจอตัวไหม
ไม่มี
ไม่ทันมันละ
ไม่มีเลยมันไปไหนเนี่ย
ไม่ทันมันละ
เป็นรูๆอย่างเงี้ยนู่นยังเลยดูดิ นี่
ท่านผู้ชม
โอ้ นู่นไงพระอาทิตย์มาละ
อาทิตย์มาแล้วเหรอ
พระอาทิตย์บอกมาหลายรอบแล้ว
อาทิตย์
มารอคุณหลายรอบแล้วเออ
หลายรอบละอาทิตย์
เพิ่งเห็นคุณ
แต่เราไม่ทันพระอาทิตย์ท่านผู้ชม
เพิ่งเห็นคุณ
อะไรนะ
ใช่เพียงไหมอ่ะใช่ตัวเพียงไหม
โอ้
ไม่รู้ว่าตัวอะไร
นี่ครับตัวอะไรไม่รู้ครับท่านผู้ชม
นี่
ที่ไปขุดกันมาไม่เจอนี่แหละเจอแล้วฮะน่าจะเจอน่าจะอันนี้แหละ
นี่อันนึง
นี่ เป็นรูเป็นรู
ใช่ นี่ไง
ที่ขุดกันเมื่อกี้ไม่เจอท่านผู้ชมครับ
นี่ไง เขาอยู่นี่
ตัวอะไรไม่รู้ท่านผู้ชม
ใช่เพียงไหมอ่ะ
เป็นสัตว์ทะเลท่านผู้ชมครับ
นี่ไง
เป็นรูขุด
นี่ กำลังมุด
ใช่
นี่ตัวน้อย
ขุดบนรูปูท่านผู้ชมครับนี่
นี่ตัวน้อยๆตัวโต
นั่นแหละ เป็นทะเลเป็น
นี่เนี่ย
ทะเล นี่กำลังขุดมา กำลังขุด
นี่ไปรบกวนเขา
กำลัง มุดใจท่านผู้ชมครับ
รบกวนเขา
เจอแล้วครับท่านผู้ชมได้คำเฉลยแล้ว
นี่
เมื่อกี้ไปขุดมา <laughs> พอละสงสารมัน ไปขุดมานี่
ดู
ท่านผู้ชม
นี่กำลังลง
เยอะแยะเลย โอ้ยท่านผู้ชมครับเนี่ย
อ๋อรอยเขาเดินนี่นะนี่รอยเขาเดินมา
อ๋อเราก็เดิน
นี่เดินอย่างนี้มานี่ นี่เลย ใช่ไหมใช่ นี่อารมณ์น้ำเลยปะ
เด็กดูสิท่านผู้ชมเด็กเล่นน้ำ ไม่หนาว โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้กำลังเดิน ริมชายหาดท่านผู้ชมครับ นานๆมาทะเลทีครับท่านผู้ชมก็เดินไปหน่อย เอาซะหน่อยเอาซะหน่อย
อีกหน่อยอีกหน่อยข้าวหลามนะ
ครับท่านผู้ชม เด็กดูเด็กเล่นน้ำ ไม่หนาวไม่อะไรเลย
เขาเรียกอะไรเกี่ยวก้อยกันเดิน
เดี๋ยวเดินต่อไปเรื่อย
อ๋อนี่ไงอยากรู้
ๆนะ
ให้ดูอีกอย่างหนึ่งที่เป็นกลมๆคือตัวนี้
อ๋อ อะไร
นี่เขาเรียกว่าเพียงทะเลกำลังขึ้นเนี่ย
มาขุดสิ
กำลังดันขึ้นอยู่
ลองขุดสิ ลองขุดเลยขุดเลย
นี่กำลังขึ้นมาดูใกล้ๆ กำลังขึ้นที่ไปคุดขึ้น
อ๋อ
กำลังขึ้นกำลังขึ้น
ลองขุดเลยขุดเลย ทันมันหรือเปล่า
อยากดู
ไหนเจอตัวไหม
ไม่รู้
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่หรอกเมื่อกี้ก็ไม่ใช่
อะไรอ่ะมันปุ๊บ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 ขึ้นมา ไปไหนเนี่ย นี่ไงตัวนี้จริงด้วย ตัวกลมๆนี่แหละตัวกลมๆ
นี่เที่ยวทะเลท่านผู้ชม คลิปนี้จะมีทะเลล้วนๆครับท่านผู้ชมครับ แหล่ง ท่องเที่ยวสถานที่พักผ่อนท่านผู้ชมครับ นี่เป็นรีสอร์ทโรงแรม และสำหรับคลิปนี้หากท่านดูจบแล้ว ฝากท่านกดติดตามหรือกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผู้ทำคลิปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ